รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Kids จะเล่นนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ และคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆ มาทำความรู้จักกับเด็กให้มากยิ่งขึ้น ผ่านการเรียนรู้สังเกตและวิธีการเล่นในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาพฤติกรรมของเด็กที่ชอบขว้างปาสิ่งของนะครับ พฤติกรรมเหล่านี้จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร และมีที่มาที่ไปยังไงนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ปัญหาพฤติกรรมเด็กขว้างปาข้าวของ เด็กวัยขวบปีแรก กล้ามเนื้อมัดเล็กมีพัฒนาการมากขึ้น เด็กจะหยิบจับสิ่งของขว้างปาและทดสอบว่าเมื่อทำแบบนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เช่น ขยำถุงแล้วมีเสียงดังก๊อบแก๊บ เคาะของหรือขว้างของแล้วเกิดเสียงดัง ขว้างบอลแล้วบอลกระเด้ง หากทำแล้วรู้สึกสนุก เด็กก็มักจะทำซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อเด็กเริ่มโตขึ้นจะมีอารมณ์ที่ซับซ้อนขึ้น เขาอาจจะขว้างปาสิ่งของเพื่อเรียกร้องความสนใจ และอาจทำเมื่อรู้สึกโกรธหรือหงุดหงิด และหากคุณพ่อคุณแม่ตอบสนองต่อการขว้างปาสิ่งของของลูกไม่เหมาะสม พฤติกรรมการขว้างปาสิ่งของก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วจะสอนลูกอย่างไรเมื่อลูกชอบขว้างปาสิ่งของ ไม่วางสิ่งของที่อันตรายสามารถตกแตกได้ง่ายไว้ใกล้มือลูก บอกลูกว่าอะไรที่ลูกสามารถขว้างปาได้ และอะไรที่ลูกขว้างปาไม่ได้ เช่น ลูกสามารถปาบอลได้ในบริเวณที่แม่กำหนด แต่ไม่สามารถขว้างปาอาหารและของใช้ หากลูกขว้างปาสิ่งของขณะที่กำลังโกรธ หรือถูกขัดใจ คุณพ่อคุณแม่ต้องมีสติใจเย็น พูดกับลูกด้วยถ้อยคำและท่าทีที่สงบ ว่าลูกจะทำแบบนี้ไม่ได้ เช่น แม่คิดว่าหนูคงโกรธมาก หนูโกรธได้ แต่โกรธแล้วขว้างปาข้าวของไม่ได้ พูดคุยกับลูกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อลูกขว้างปาสิ่งของ เพื่อให้ลูกได้รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เช่น ถ้าหนูทำบ้านเลอะ หนูจะต้องช่วยแม่ทำความสะอาด หากหนูทำของเสียหาย หนูจะไม่ได้ใช้หรือเล่นของเล่นชิ้นนั้นระยะเวลาหนึ่ง และจะต้องช่วยกันซ่อมของเล่นที่ทำให้เสียหายด้วยตนเอง อาจถูกหักค่าขนม และงดออกไปเล่นนอกบ้านด้วย
ปัญหาของเด็กนะครับที่ชอบขว้างปาข้าวของ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับทุกๆบ้านเลยนะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญคุณเซฟรัชตะถนอมกิติ นักจิตวิทยาพัฒนาการ และนักจัดกระบวนการเล่นบำบัดครับ คุณเซฟครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ผมเมื่อสักครู่เราทราบถึงพฤติกรรมเหล่านี้ไป สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณเซฟ
เรียกว่าทุกบ้านเนอะน่าจะเจอปัญหานี้นะครับ
ครับผม
มันเป็นปัญหาที่
อืม
มักจะเห็นเป็นภาพที่ลูกหยิบอาหารปาหรือหยิบของสิ่งนู้นสิ่งนี้ขว้างปานะครับเนอะมันเป็นช่วงวัยพัฒนาการของเขาแหละครับจริงๆจริงๆมันเป็นหนึ่งในกระบวนการเรียนรู้ของเด็กนะครับการขว้างปาของอะครับ
อา ครับผม อา อืม โอ้โฮ
แต่วิธีการเรียนรู้ของเขาเขาอาจจะหยิบของสิ่งที่ไม่ควรปาเนอะไปปา
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้แปลว่าเราอาจจะต้องจัดการอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาเรียนรู้การทำงานของกล้ามเนื้อหรือลักษณะการทำงานของร่างกายแบบนี้
อื ม อ๋อแล้วพูดถึงแบบนี้นอกจากขว้างปาข้าวของคุณเซฟ
อืม
แล้วสิ่งอื่นที่ตามมานอกที่ตามมาเป็นปัญหาเนาะนะครับ
อืม
ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องรับมือเกี่ยวกับอะไรบ้าง
จริงๆขว้างปามันมีหลายอย่างมากเลยถ้าเท่าที่เห็นเนอะอาจจะมีอาหารก่อนเลยเวลาเด็กนั่งทานอาหารบนโต๊ะแน่นอนบางทีเด็กจะไม่ทาน
ครับผม อาๆๆอาหาร เหมือนหงุดหงิดไม่ทานใช่ไหม
เออแล้วก็หยิบของหยิบอาหารที่อยู่ในจานมาปาเขวี้ยงไปตรงนู้นหรือหย่อนมันลงกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ ข้าวสปาเกตตีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ อาหารเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะ
ครับผม
พอเนื้อสัมผัสของแต่ละอาหารแต่ละเมนูจะต่างกัน
จะต่างกัน อืม
เป็นเส้นก็ให้ความรู้สึกแบบหนึ่งเป็นข้าวก็ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่เด็กจะอยากรู้และอยากจะลองดูว่าจับลงไปมันเป็นความรู้สึกยังไงเขวี้ยงไปเป็นยังไงแล้วเวลาเขวี้ยงอะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมันเขวี้ยงไปเนอะน้ำหนักมันไม่เท่ากันเปล่าแต่ละอย่างอะมันให้ระยะไม่เท่ากันด้วยนะ
ครับผม อืม <chuckles> ใช่ๆ
มันยิ่งดูน่าสนใจใหญ่เลยยิ่งวันไหนมีเมนูแปลกๆที่ดูเป็นลักษณะหรือมีรูปแบบแปลกๆเนี่ยครับเออการที่เด็กอยากจะขว้างปาอาหารอาจจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะเรียนรู้ก็ได้
ครับ อืม ครับ
นะครับและสิ่งที่มาคู่กันเนอะกับอาหารเนอะแก้วน้ำแน่นอนนี่เป็นสิ่งที่มาคู่กันพอขว้างอาหารแล้วไม่ว่าไม่ขว้างแก้วก็กะไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวไม่เท่าเทียม
ครับผม อืม คือเด็กนี่เรียนรู้ไปหมดสนุกสนานใช่ไหม
ใช่ครับแก้วมันก็ให้ผิวสัมผัสหรือให้เนื้อสัมผัสอีกอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างกับจานข้าวหรือจานอาหารอะนะครับเวลาเขาจับขึ้นมามันมีน้ำหนักของน้ำเนาะเวลาเขวี้ยงไปมันเกิดอะไรขึ้นแก้วลอยน้ำหกระหว่างทางด้วย
ครับ อื
เออดูน่าสนใจมีเป็นม่านน้ำร่วงลงมาอย่างเงี้ย
ม แต่คุณแม่นี่หนักใจเลยนะ
<chuckles> ใช่
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเด็กอะเหมือนเวลาเราเขวี้ยงเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนมากเลยอะครับใช้ทั้งการกำเนาะตอนแรกเด็กจะเริ่มกำได้ก่อน
ครับผม อ
อันเนี้ยกำเราต้อืงยกเราต้องออกแรงปาด้วยนะ
ม อืม
แปลว่ากล้ามเนื้อเขาเริ่มแข็งแรงแล้ว
อ๋อ
เริ่มพัฒนาได้เยอะแล้ว เหมือนการกำการดึงการหยิบการผลักมันอาจจะไม่ challenge เขาอีกแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องทำอย่างอื่นที่มันรู้สึกน่าสนใจแล้วมันดู challenge เขามากกว่านะครับ
ครับผม
แล้วก็ขว้างของเล่นเนี่ย
อืม
เขามีของเล่นอยู่ ของเล่นก็มีลักษณะรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันอีก
อารมณ์เกี่ยวไหมคุณแบบว่าอยากจะขว้างหรือว่ามันเป็นแบบอยากจะลองหรืออยากเรียนรู้เฉยๆไม่ได้
มันเป็นกระบวนการเรียนรู้กระบวนการลองใช่แต่ถามว่าอารมณ์มาเกี่ยวข้องไหมถ้าสมมุติเขาเกิดมีอารมณ์แล้วเขาขว้างออกไปแล้วเขารู้สึกดี
ใช่ไหม อืม ครับ อืม
มันเขาก็อาจจะสื่อมาลิงก์กันได้ว่าอ๋อทุกครั้งที่เขารู้สึกไม่ดีเขวี้ยงของดีกว่าเรารู้สึกดีหรือถ้าเขาเห็นผู้ใหญ่ทำ
อ๋อ ครับผม
เขาก็อาจจะทำตามก็ได้นะเพราะฉะนั้นของเล่นนะครับมันเป็นสิ่งที่เด็กทุกคนน่าจะมีกันเยอะอยู่แล้วแหละ
อ๋อ ครับผม
แล้วมันก็มีรูปลักษณ์มีน้ำหนักมีผิวสัมผัสที่ค่อนข้างแตกต่างกัน
อืม
พอเขาเริ่มขว้างได้เขาก็อยากจะขว้างแหละอยากจะรู้ว่าอันนี้ไปได้ไกลแค่ไหนต้องออกแรงเยอะแค่ไหนมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนเพราะฉะนั้นของเล่นเนี่ยจะเป็นเหยื่ออันโอชะ
อื ม ที่เด็กๆใช่ไหมครับ
ของเด็ก <chuckles> ใช่
พังชำรุดซื้อใหม่บ่อยครั้ง่อืม
ใช เพราะฉะนั้นของเล่นเด็กเนอะทำไมในรายการเรามักจะให้ประดิษฐ์ขึ้นมาเองเพราะว่า
ครับ
เด็กอะครับเขาเล่นของชิ้นหนึ่งอะไม่นานหรอก
อืมเห็นด้วย
เล่นอยู่สักพักแค่นั้นแหละ
ครับ
พอเขาเบื่อเขาก็เลิกเล่นแล้วเนอะยิ่งในช่วงวัยเนี่ยครับมันเป็นช่วงที่พัฒนาการมันค่อนข้างเร็ว
อืม อื
เนอะถ้า
ม
สมมุติซื้อของที่มันดึงมาซื้อไป 3-4 พันอย่างเงี้ยดึงไปอยู่3วันเนี้ยโอ้โหพ่อแม่ช้ำใจ
ครับผม ก็เบื่อแล้วอืม
รู้สึกกังวลอีกรู้สึกไม่คุ้มเลยไปให้เด็กเล่นสิเล่นสิบังคับมีการบังคับให้เด็กเล่นด้วยเด็กก็ยิ่งรู้สึกเอาไม่อยากเล่นอ่ะเอาหงุดหงิดเครียดกังวลขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม อืม อื้อฮือ
ของเล่นพยายามประดิษฐ์เองเพราะผมรู้สึกว่าของเล่นพวกนี้ครับเด็กไม่ได้ต้องการเล่นอะไรที่ซับซ้อน
อืม
มันเป็นกระบวนการง่ายๆที่สามารถหาหรือประดิษฐ์ได้ภายในบ้านเนอะพอเด็กเลิกเล่นไปผู้ใหญ่จะได้ไม่ต้องรู้สึกเฟลหรือรู้สึกเสียใจที่เราหมดเงินไปเยอะทำไมรู้สึกไม่คุ้มค่าเลย
ครับผม ครับ อืม
จริงๆเขารู้สึกพอแล้วกับทักษะตรงนั้นไม่ต้องประหยัดเขามันอาจจะเป็นกระบวนการที่เขาต้องการพัฒนาอย่างอื่นต่อไปแหละ
อ๋อ
นอกจากของเล่นแล้วก็จะมีหนังสือตามชั้นวางหนังสือ
ครับ
ถ้าเด็กเริ่มเดินได้แล้ว
อันนี้ เห็นบ่อยเห็นบ่อยหลายๆบ้านเลยอืม
<chuckles> น่าสนใจหนังสือก็ให้เนื้อสัมผัสอีกอย่างหนึ่งและยิ่งถ้ามีหนังสือเยอะๆหนาความหนาความบางน้ำหนัก
ครับ อืม
เขวี้ยงไปหนังสือมีการกระพือด้วยปับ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 
เฮ้ยน่าสนใจอีกอืม
น่าสนใจ เหมือน
เป็นนกเป็นนกเป็นนก <chuckles>
reaction ตอบสนองกลับมาอย่างอื่นออกเขวี้ยงออกไปมันอาจจะเป็นลูกบอลมันก็เป็นกลมๆใช่ป่ะแล้วมันก็ลงแต่หนังสือเขวี้ยงปุ๊บกลางลงมาเป็นอีกรูปลักษณ์หนึ่ง
ครับ อืม อืม
ตอนเขวี้ยงแบนๆนะพอลงมาเป็นแบบกลาง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับปกแข็งปกอ่อน
อืม
ระยะความใกล้ไกลมันดูน่าสนใจไปหมดอะครับ
อืม
อุปกรณ์ภายในบ้านทั้งหมดเราช้อนอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติพูดถึงอาหารมีจานมีแก้วก็ต้องมีช้อนด้วย
ครับ มาควบคู่กัน
<chuckles> มาครบ
มาหมดเลยมาหมดเลย
มาหมดเลยเพราะฉะนั้นอะไรใกล้ตัวเด็กๆก็อยากจะจับอยากจะเขวี้ยงอยากจะลองนะครับเพราะมันเป็นช่วงวัยเขาเนอะเพราะฉะนั้นถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นให้มองเป็นเรื่องปกตินะครับอย่าพยายามมองให้มันเป็นปัญหาเนอะถ้ามองให้เป็นปัญหาเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการหยุดยั้งพฤติกรรมเนอะ
ครับ อืม อ๋อ
เรารู้สึกว่าผู้ปกครองอาจจะรู้สึกว่าพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเราต้องให้เด็กไม่ทำให้เด็กหยุด
ครับ อืม
แล้วพอไปหยุดยั้งพฤติกรรมเขาอะครับ กลายเป็นว่าเขาแทนที่จะได้พัฒนาสิ่งเหล่านี้หรือตามช่วงวัยของเขา
ครับผม
มันก็ไปหยุดยั้งไม่ให้เขาพัฒนา
อ
แล้วพอสมมุติโตไปเขาต้องไปทำกิจกรรมอะไรที่มันต้องใช้กล้ามเนื้อตรงนี้
ื ม
เช่นติดกระดุมนู่นนี่นั่น ผูกเชือกรองเท้าเงี้ยครับ ลูกเราอาจจะทำได้ช้ากว่าคนอื่นก็ได้ เพราะมันไม่ได้รับการฝึกฝนมา เพราะฉะนั้นถ้าสมมติโตไปถึงตอนนั้นแล้วอะครับ เราก็ต้องไปนั่งฝึกเขาตอนนั้นใหม่อยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าตอนเนี้ยเขาอยากที่จะฝึกด้วยตัวของเขาเอง
อืม
ให้ส่งเสริมเขาด้วยอุปกรณ์ที่มันช่วยส่งเสริมพฤติกรรมหรือทักษะด้านนี้
อืม
โดยที่ไม่สร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์หรือของใช้ภายในบ้านรวมถึงของเล่นของเขาด้วยเนาะ
ครับผม ครับ
การที่เรามีของเล่นของเขาอะครับ บางทีเราอาจจะต้องสอนให้เขารักษานะ ของเล่น
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติเขาเรียนรู้แล้วเขารักของเล่นของเขาอะครับ
ครับ
แล้วเขารู้ว่าการเขวี้ยงมันทำให้ของเล่นพังอะ เขาก็จะไม่ทำนะ
อืม
เนาะ เพราะฉะนั้นการพูดคุย การอธิบายเหตุผลอาจจะเป็นสิ่งสำคัญ
อืม ทั้งหมดนี้คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นชอบส่วนหนึ่งที่คุณเซฟบอกว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้ปล่อยนะแต่เรากำลังจัดให้มันเหมาะสมกับการพัฒนาการของลูกนั่นเอง
อืม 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 ใช่ครับถือว่าโอกาสเข้ามาแล้วคว้าเอาไว้นะคุณพ่อคุณแม่เนาะ
นะครับ อืม ใช่ๆๆ
อย่าปล่อยผ่านไปแล้วอย่ามองให้เป็นปัญหา จริงๆพฤติกรรมการขว้างอะครับ มันมีสิ่งที่ทำให้เด็กรู้สึกสนใจ แล้วสนุก
แสดงว่า เด็กทำไมถึงทำแบบนั้นใช่ไหม่อืม
ใช ครับเพราะว่า อะ เด็กสนุกอยู่แล้ว เด็กได้เคลื่อนไหวร่างกาย หยิบขึ้นมาเขวี้ยงยกมือไป
อา
เขวี้ยงสุดมือสุดแขนใช่ไหมครับ
ครับผม
อีกอย่างหนึ่ง พอเขวี้ยงสุดปุ๊บ ของมันลอยอะ เด็กเห็นการลอย ตื๊ดแล้วก็ตกปัก
ลอยออกจากมือขึ้นไปปึ๊บ อืม
เฮ้ย มันดูน่าสนใจสำหรับเด็กอะครับ ของชิ้นเนี้ยมันอาจจะบินไม่ได้ ในความรู้สึกมันอาจจะลอยไม่ได้
ครับผม
แต่พอเขวี้ยงปุ๊บ มันลอยได้
อืม
เออ น่าสนใจนะสำหรับเด็ก
เหมือนอยากถามว่าเฮ้ยมันลอยแล้วจะเป็นแบบไหนตกมาจะเป็นแบบไหนใช่ไหม
เออ แล้วเขาอาจจะอยากรู้ว่า เฮ้ย อันนี้มันลอยได้อันอื่นมันลอยได้ไหม
ครับ อื
อย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็ได้ใช้เหมือนประสาทสัมผัสมือเขาก็ต้องมองเนาะ
มๆๆๆ
แล้วตาก็มองไปพร้อมกันลง
อื ม
กะ แล้วเขายังต้องกะระยะด้วยนะอย่างตอนแรกๆเขาอาจจะเขวี้ยงไปสะเปะสะปะ
ครับ
แต่พอเขาเริ่มรู้น้ำหนักมือแล้ว เริ่มรู้ว่า อ๋อ ใช้น้ำหนักประมาณนี้ ด้วยสิ่งของประมาณนี้
อืม
ถ้าจะเขวี้ยงไปตรงนู้น ต้องใช้แรงประมาณไหน
ต้องทำยังไง
อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เขาก็จะสามารถพอจะกะได้ ถ้ามีน้ำหนักประมาณเนี้ย เออ อะ ถ้าหนักมากหน่อย ออกแรงมากหน่อย ถ้าหนักน้อย ออกแรงน้อยหน่อย อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็ทำให้เขาพัฒนาความสามารถในการมองและกะระยะด้วย
ครับ
อันนี้เป็นทักษะที่สำคัญเหมือนกันนะ
อืม
ครับ พอโตมามันต้องใช้ทักษะนี้เยอะเหมือนกันในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นลองฝึกให้เขาได้ทำผ่านกิจกรรมหรืออุปกรณ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนาะเพื่อให้พฤติกรรมเนี้ยมันโดนพัฒนาไปได้อย่างเหมาะสมตามช่วงวัย
อืม นี่คือเหตุผลว่าทำไมเด็กเขาถึงทำแบบนี้ผมเข้าใจถูกใช่ไหมคุณเซฟว่าพัฒนาการเหล่าเนี้ยมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีการสังเกตแล้วก็เรียนรู้ผ่านรูปแบบการเล่นนี่แหละ
อืม ใช่ ใช่ครับผมมักจะได้ยินว่าเด็กเนาะ
ใช่ไหมครับ
เด็กเล็ก ๆ ที่เป็นช่วงเนี้ย พอสักพักอะ เวลาแป๊บเดียวเองนะเขาจะโตแล้ว
อืม ครับ
พ่อแม่หลายคนน่ะจะแบบบ่นคิดถึงว่า คิดถึงช่วงเวลานี้จังนะผมืรู้สึกว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้เวลาลูกในช่วงเวลาเนี้ยอย่างมีคุณภาพอะนะครับผมรู้สึกว่าเราจะไม่เสียดายช่วงเวลาที่ผ่านไปเนาะบาง
อ ม ครับ อืม
เข้าใจแหละว่าช่วงวัยเนี้ยเป็นช่วงวัยที่เด็กมักจะทำอะไรซ้ำๆและอาจจะทำให้เรารำคาญนะครับ
ครับผม
แต่มันก็จะเกิดแค่ในช่วงวัยนี้แหละเราอาจจะต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่ง
อืม อา
นะพอมันผ่านไปแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียดายว่าทำไมวันนั้นเราไม่ทำแบบนี้ทำไมวันนั้นเราไม่อดทนทำไมวันนั้นเราไม่เล่นกับเขาให้มากกว่านี้อย่างเงี้ยครับถ้าเราทำเต็มที่แล้วพอเขาโตไปเราจะไม่รู้สึกเสียดาย
อืม ครับงั้น ถามต่อเลยแล้วกันว่าจุดมุ่งหมายของเด็กอย่างที่คุณเซฟได้บอกไปว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้หมดเลยมีจุดมุ่งหมายอะไรที่พอสรุปสำคัญๆให้หน่อยครับ
อย่างที่ผมบอกเนอะเด็กทำทุกอย่างเพื่ออยากจะพัฒนาอยากจะเรียนรู้โลกและเรียนรู้สังคม
อืม ครับ
นะอยากจะทดลองใช้อวัยวะต่างๆภายในร่างกายว่ามันมี
อืม
limit แค่ไหนอะการทำกิจกรรมนี้มันคือต่อเนื่องมาครับตอนแรกเขาก็เริ่มจากการหยิบของก่อนหยิบเขาจะแค่หยิบได้แล้ววางพอหยิบแล้วเริ่ม
อ๋อ หยิบแล้ววางก่อน
พอหยิบวางได้ปุ๊บอะทำได้แล้วหยิบแล้วเริ่มปล่อยลงพื้นเริ่มปล่อยลงพื้นพอแขนเขาแข็งแรงเขาก็เริ่มหยิบแล้วเริ่มเขวี้ยง
ขว้างอืม
เพราะฉะนั้นมันคือพัฒนาการนะครับทางกล้ามเนื้อของเขา มันเป็นช่วงที่เขาอยากเรียนรู้อยากจะ challenge ตัวเองอยากจะรู้ว่าร่างกายของเขาทำงานได้แค่ไหน
ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นในเรื่องของพฤติกรรมเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาปาแล้วโยนของอะครับมันก็น่าสนใจเหมือนที่ผมบอกเขวี้ยงไปมีของที่ลอยไม่ได้อยู่ดีก็ลอยขึ้นมาได้เฉยเลยแล้วก็เรียนรู้เรื่องการวัตถุด้วยวัตถุที่มันขึ้นไปแล้วมันตกลงมาแต่ละอย่างให้ความรู้สึกไม่เหมือนกันหนังสือ
อืม ครับ อืม
เขวี้ยงขึ้นไปมันกางเฉยเลยในขณะที่อิฐบล็อกเนี่ยครับเขวี้ยงขึ้นไปมันก็อยู่ในสภาพเดิม
ครับ อ๋อ
ได้กะระยะถ้าสมมุติเขารู้สึกว่าเขาอยากจะปาของใส่สิ่งนู้นจังอนาคต บางทีเด็กจะพัฒนาไปถึงการเล่นที่เวลาเก็บของเล่นหรือเก็บอะไรที่เขวี้ยงใส่กล่องเขวี้ยงใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยครับเออมันก็เป็น
อืม ครับ
challenge ของเขาอย่างหนึ่งที่แบบ
<chuckles>
ไม่ต้องเดินไปได้ไหมเราเก็บอย่างอื่นมาเขาอาจจะใช้วิธีการเขวี้ยงลงเขวี้ยงลง
อื
<chuckles>
ม
มันอันนี้ก็อาจจะเป็นกระบวนการหนึ่งเหมือนกัน
เป็นกระบวนการหนึ่งกระบวนการหนึ่ง
ใช่ที่เขาใช้ในการพัฒนานะครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดในมุมมองของคุณพ่อคุณแม่บ้างล่ะคุณเซฟ
อืม
คุณพ่อคุณแม่เองจะต้องมีวิธีการหรือว่าจัดการกับสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้าง
จริงๆเราก็ควรหากิจกรรมหรือหาวัสดุหรือหาของเล่นเนาะที่คุณพ่อแม่คุณแม่อาจจะประดิษฐ์ได้ง่ายๆภายในบ้านนะครับขึ้นมาเพื่อให้เขาได้ใช้กล้ามเนื้อหรือได้ทำพฤติกรรมแบบนี้
ครับผม อ๋อ
คือถ้าสมมุติเด็กมีพฤติกรรมแบบเนี้ยเราต้องคุยกับเขาด้วยเหตุผลว่า อาหารทำไมปาอาหารไม่ได้อาหารมีไว้กินไม่ได้มีไว้ปา
ครับ
เนาะ ถ้วยน้ำมีไว้ทำอะไรของเล่นมีไว้ทำอะไรของเล่นแต่ละชนิดก็จะมีวัตถุประสงค์ในการเล่นต่างกัน
อืม
มันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ปา
ครับ
เพราะฉะนั้นของเล่นอันนี้ปาไม่ได้ ถ้าปาไปแล้วเกิดอะไรขึ้นปาไปแล้วของเล่นเสียหายเสียหายเราไม่มีเล่นแล้วนะ
อ
อย่างเงี้ยครับเราอาจจะฝึกให้เขารับผิดชอบก็ได้
ืม
ถ้าเขาเกิดปาไปแล้วมันพัง เราก็ต้องบอกเขาว่า มันพังแล้วนะเพราะว่าลูกเป็นคนปา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราเล่นอันนี้ไม่ได้แล้วเราต้องเก็บไปทิ้งแหละ
อืม
ถ้าสมมุติในครั้งหน้าเขาลองจะเล่นอันนี้เราก็คุยกับเขาได้ว่าแต่เราต้องให้เขาเห็นนะ
ครับ
ต้องพาเขาไปดูสมมุติเขาปาแล้วพังเราต้องพาเขาไปดูเลยว่า มันเป็นยังไงตอนนี้มันเป็นยังไงแล้ว
มันพังไปแล้ว อืม
ถ้าเด็กจับแล้วว่ามันเล่นไม่ได้แล้วมันพังมันพังแล้วเนาะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพัง
ครับ อืม
ถามเขาได้นะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพังเขาก็จะคิดอ๋อก็ปาไงมันเลยพังเพราะฉะนั้นมันเล่นไม่ได้แล้วนะ
ครับ อ๋อ
ต้องเอาไปทิ้งแล้วเหมือนฝึกให้เขาเรียนรู้ว่าพฤติกรรมที่เขาทำมันส่งผลต่อเขายังไงบ้างในอนาคต
อืม ครับ
พอเขาได้เรียนรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยมันทำไม่ได้แล้วถ้าครั้งหน้าเขาเรียกร้องที่จะเล่นเราก็คุยกับเขาเลยเพราะว่าครั้งที่แล้วเราเรียกเขามาดูแล้วคุยกับเขาแล้วว่า มันพังไปแล้วเนอะจำได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเล่นของเล่นพวกนี้ต่อไป อาจจะทำแบบนั้นไม่ได้ถ้าทำอีกมันก็จะพังอีกแล้วก็จะไม่มีของเล่นเล่นมันเป็นการฝึกให้เขารับผิดชอบอะครับว่าพฤติกรรมเนี้ยมันอาจจะทำไม่ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเนาะเราอาจจะมีอันเนี้ยทำได้บอกเขาเลยว่าอันเนี้ยทำได้ถ้าอยากทำสิ่งนี้มาทำกับอันนี้
ครับ อืม อ
แต่อันเนี้ยทำไม่ได้เพื่อให้เขารู้ว่าอ๋อถ้าเขาต้องการทำแบบนี้เขาต้องมาทำกับสิ่งนี้นะ
ืม อืม
ไม่ใช่ไปทำกับอย่างอื่นที่อยู่ในบ้าน
ครับ เยี่ยมมากเลยถือว่าเป็น
อืม
วิธีการที่จะไปรับมือกับเด็กๆนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เองก็จะต้องมีการเรียนรู้ที่จะสังเกตด้วยสุดท้ายคุณเซฟอยากจะให้ฝากข้อมูลให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
อืม อืม ครับอยากจะฝากไว้นะครับจริงๆการปาข้าวของเนาะเป็นพฤติกรรมที่คิดว่าทุกบ้านน่าจะเคยเจอกันนะครับผมรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนมองว่ามันเป็นปัญหาแล้วไปหยุดยั้งพฤติกรรมนั้นๆเนาะเราอาจจะสร้างสิ่งของต่างๆขึ้นมาเพื่อให้เด็กได้ใช้ทักษะด้านนี้อะอย่างของเล่นง่ายๆเช่นการปาลูกดอกอย่างเงี้ยครับผมว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนได้เห็นกันง่ายๆเนาะแต่ลูกดอกอาจจะไม่เหมาะสมกับเด็กเราอาจจะเปลี่ยนเป็นปาบอลที่มันมีความหนึบปาขึ้นไปตามเป้าอะนะครับเพื่อให้เขาได้ใช้ กล้ามเนื้อแล้วก็กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อแขนนะครับอันนั้นอาจจะส่งผลดีต่อเขามากกว่าในอนาคต
และในช่วงหน้านะครับเรากลับมาพบกับกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆที่คุณเซฟจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงสนามเด็กเล่นครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสนามเด็กเล่นนะครับวันนี้คุณเซฟมีกิจกรรมอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
คิดอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับ
โหมีลูกบอลกระดาษอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ครับแน่นอนเนาะแน่นอนเราจะแก้ไขพฤติกรรมการขว้างปาข้าวของ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้เกมหรือกิจกรรมที่เตรียมมาก็ต้องเป็นการขว้างปาข้าวของเหมือนกันนะครับเห็นว่ามันมีลูกบอลแล้วก็มีกระดาษด้วย
ได้เลยครับผม อ๋อยังไงบ้าง
กระดาษเอามาเราเอามาทำไมจริงๆเราเอามาใช้สำหรับเด็กที่เป็นทารกครับ
อืม
ด้วยความที่ ลูกบอลน่ะครับน้ำหนักมันอาจจะเยอะเกินไปสำหรับเด็กทารกมือเด็กทารกเขาเล็กมากนะครับ
ครับผม อืมๆๆ
เราก็เลยจะแก้ปัญหาด้วยการใช้กระดาษ
กระดาษอ่อนเนาะ
กระดาษอ่อนๆแล้วก็มาขยับขยับเลยครับ
แค่นี้
ขยำให้เป็นกลมๆ
อืม
ใช่ขยำให้เป็นกลมๆแล้วเราก็ลอง โยนเล่นกับแม่ได้
อ๋อ
ให้ใช้กระดาษกลมๆนะครับโยนเล่นกับแม่เพราะว่ามันมีน้ำหนักเบาคุณเอสลองจับ
ครับผมเป็น อืม เบาเบาเบาอืม
มันมีน้ำหนักเบาคือทารกจะสามารถโฮน้ำหนักตรงนี้ได้ครับแล้วก็จะโยนมาให้ได้แต่ระยะที่โยน
อืมครับผม อะโยนกลับโยนกลับปึ๊บ
อาจจะเป็นระยะใกล้ๆแบบนี้อย่ายืนอยู่ไกลมากก็คือโยนเนี่ยโยนใกล้ๆ
อ๋อ จะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับจะเป็นคุณแม่เล่นกับลูกคุณพ่อเล่นกับลูกก็ได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนเราอาจจะแค่ทำให้เขาดูก่อนตอนแรกเอาไปแตะๆแตะๆมือเขาก่อนก็ได้
อื ม
แล้วก็ลองแบมือซิว่าเขาเอาส่งกลับให้เราไหมถ้าสมมุติเราอาจจะเริ่มด้วยการแตะอะแตะแตะไปแตะมาแตะไปแตะมาเราเริ่มเปลี่ยนพอเขาทำได้เริ่มโยน
อ๋อ แต่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเริ่มโยน
โยนเตี้ยๆโยนเตี้ยๆอ่ะโยนพอได้
อา
เตี้ย
เป็นการฝึกเหมือนกันนะคุณเซฟ
ใช่แล้วพอทำได้สูงขึ้นนิดนึง
เฮ้ยอาเกือบแล้วเกือบไปแล้วอืม <chuckles> โอเค
<laughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้อันนี้เริ่มต้นนะครับถ้าเป็นทารกแนะนำว่าให้ใช้กระดาษแบบนี้จะดีกว่าเหมาะสมกว่าในเรื่องของน้ำหนักนะแล้วก็การจับมันจะง่ายกว่าลูกบอลนะครับ
ครับ อืม ซึ่งอุปกรณ์ที่คุณเซฟได้บอกไปนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆในบ้านเลยคุณผู้ชมสามารถทำตามเราไปด้วยก็ได้นะครับหรือว่าจะจำกิจกรรมต่างๆเพื่อลดพฤติกรรมของเด็กที่ชอบขว้างปาสิ่งของได้เลยนะครับ
ใช่ครับกระดาษเป็นอะไรก็ได้ในบ้านเนอะที่มันอ่อนๆหาได้เลยครับอ่ะอันนี้อันแรกอ่ะ
อืม ครับ ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วเรียบร้อย
ผมขอเอา move เอามาทางนี้หน่อยนะครับอ่ะต่อไปพอเด็กโตขึ้นมาหน่อยเหมือนเดิมเลยกิจกรรมเหมือนเดิมเราจะเลือกลูกบอลละกันลูกบอลที่เราเลือกเป็นลูกบอลลูกนี้
อืม อันนี้มี ครับ
เป็นลูกบอลที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก
มันก็จะนิ่มๆด้วยไหมคุณ
ใช่นิ่มๆแล้วน้ำหนักเบาเอาคุณเอสลองจับ
อาน้ำหนักเบานิ่มๆพื้นผิวสัมผัสนี่ก็จะได้แบบนิ่มๆหน่อยอืม
เวลาจับไปมันจะมีความขรุขระนิดนึงมันอาจจะช่วยในการติดมือได้ง่ายหน่อย
ครับผม อ๋อใช่ๆๆ
ถ้ามันเป็นลื่นๆเนอะมันอาจจะมีความลื่น
อืม
อันนี้เด็กอาจจะ control ได้ค่อนข้างง่ายแล้วที่มันบีบแล้วมันยุบอะครับเพราะว่า
ครับผม
พอเด็กออกแรงอะมันจะอยู่
อ๋อ
ถ้าสมมุติ มันเป็นกลมๆแล้วมันบีบไม่ได้เงี้ยการที่เด็กจะออกแรงกดมันจะปรึดลื่นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ง่ายนะครับวันนี้ก็เลยเลือกลูกบอลแบบนี้มานะครับอ่ะทำเหมือนเดิมเลย
อืม อ๋อ ครับผม ได้เลยครับผม ว่าแต่มันทำยังไงบ้างคุณเซฟ
พอเด็กโตขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะเริ่มฟังเราเข้าใจแล้วทารกไม่เข้าใจเราอาจจะต้องไปแตะมือเมื่อกี้เห็นไหมครับพอโตขึ้นเราจะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นโยนบอลกัน
อื มๆๆๆ ก็เป็นรับลูกบอลโยนลูกบอลนี่แหละ
ใช่ครับเราก็เหมือนให้สัญญาณเขาหน่อย
นะครับ จะเว้นระยะห่างเล็กน้อยใช่ไหม
เล็กหน่อย ให้สัญญาณเขาหน่อยเวลาจะโยนไปมองตาเขาหน่อยอ่ะเราจะมองตาแล้วนะเป็นสัญญาณว่าเรากำลังจะโยนเนอะไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีจับปุ๊บโยนเลยเด็กไม่ทันได้ตั้งตัวอ่ะเขามองตาเขาแล้วก็โยน
ครับผม อืม อืม ครับผม โยนมาปุ๊บ
ปุ๊บ
ได้ตัวนี้ต้องมีอายุช่วงอายุไหมคุณเซฟ
จริงๆถ้าเด็กพอจะทำได้ก็ทำได้เลยครับใช่เพราะว่าจริงๆพัฒนาการของแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ
ก็เริ่มต้นได้เลยนะครับ โอเคงั้น เด็กโยนกลับ
อย่าโยนกลับปุ๊บ
อืมปึ๊บ
เราก็เล่นโยนกันไปโยนกันมาเรื่อยๆอุ้ย
อ๋อ นะครับนี่ก็หล่นไปหล่นไปมีโอกาสหล่นไปได้เช่นเดียวกัน
มีโอกาสที่จะหล่นได้ไม่เป็นไรหล่นก็แค่เก็บแค่นั้นนะครับ
อ๋อ นะครับแล้วต่อไปล่ะครับ
ต่อไปอ่ะพอมี การโยนใช่ไหมครับ มันมีอันหนึ่งเหมือนกันเป็นการกลิ้ง
อืม อ๋อกลิ้งพื้นผิวสัมผัสนี่แหละ
ใช่ระหว่างแม่ลูกหรือพ่อลูกก็ได้อะ
อืม
ขอ move ตรงนี้หน่อยเราจะได้เห็นชัดๆนะครับอ่ะ
ได้ครับผม กลิ้งไปกลิ้งมา
ใช่กลิ้งบนโต๊ะนี่ก็ได้เลยสมมติอาจับเดี๋ยวเราจะกลิ้งลูกบอลกันนะ
อืม
เราอาจจะต้องบอกก่อนย้ำย้ำย้ำ
ได้ครับ อ๋อเหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้
ย้ำ ใช่ทวนเกมก่อน
ครับผม
กติกาก็คือเราจะกลิ้ง การกลิ้งก็คือต้องกลิ้งให้ลูกบอลไถไปกับพื้นโดยที่ลูกบอลไม่ลอย
อ๋อ
เราอาจจะอธิบายกติกาให้มันละเอียดละเอียด
ครับผม
แล้วลูกคอยรับอยู่มุมนู้นนะ
อืม
ลองดูนะ ฮึบ
ปึ๊บลูกรับอาแล้วลูกโยนกลับให้คุณพ่อ
ได้แล้วลองโยนกลับสิ
ปึ๊บ
ทำได้ไหม
อา
ฮึบ โยนมาตรงๆนะฮึบ
ครับผม
มา
อา
นะครับ ตอนแรกๆ บางทีเขาอาจจะมีการโยนเฉียงไปเฉียงมาเนอะเราอาจจะบอกเขาว่า
อืมๆๆ
มือพ่ออยู่ตรงนี้นะโยนเข้ามาใส่มือพ่อหน่อย
ครับผม อ๋อ
เป็นการเหมือนฝึกให้เขากะทิศทางว่ามันต้องโยนไปแบบไหน ต้องมีองศา ต้องมีน้ำหนักยังไงเพื่อให้ถึงพอดีมือ
อืม ครับผม
ไม่เบาไปจนไม่ถึงและไม่แรงไปจนคนรับรับไม่ได้
จน อ๋อ
มันต้องใช้ความคิดเยอะเหมือนกันนะแค่การกลิ้งบอลโยนบอลธรรมดานะครับ
ครับผมแล้ว แต่สนุกสนุกนะครับสนุกมากๆเลย
กิจกรรมต่อไป
ครับผม
เมื่อกี้เรากลิ้งบอลโยนบอลแล้ว ต่อไปเราจะขว้างบอล
อา อ๋อ
การขว้างบอลต่างยังไง การขว้างบอลคือจริงๆ เราจะต้องมีระยะที่ค่อนข้างไกลนิดนึงใช่
มีแรงเหวี่ยงมีแรงเหวี่ยง
กิจกรรมที่เราใช้ก็คือเราจะต้องใช้มือ เราจะต้องยกแขน เราจะต้องขว้าง
งั้นเรามาสาธิตเป็นภาพ slow motion อา
<laughs> ด้วยความที่พื้นที่เรามีจำกัดเนอะเราอาจจะอยู่ได้ไม่ไกลมากเดี๋ยวผมถอยมาต
ได้เลยได้เลย อาผมเป็นลูกผมเป็นลูกผมเป็นลูก
รง ริมขอบโต๊ะตรงนี้ละกันเนอะเวลาขว้างตอนโยนมันโยนแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ตอนขว้างอาจจะต้องขว้าง
ครับผม อา อ๋อจะต้องมี
แบบนี้เพราะ
น้ำหนักใช่ไหมออกแรง
ใช่เพราะปกติระยะจะค่อนข้างไกลจากกันเยอะ
อืมๆ
ถ้ามันไม่ขว้างแบบนี้มันจะไม่มีแรงที่จะไปถึงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขว้างเบาๆนะ
อืม อา แบบ slow motion slow motion
อ่ะขว้างตึ๊ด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 
ตึ๊ดๆๆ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 ๆ
อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยโดนหัวลูก
โอ้ ย ขนาดโดนยัง slow เลยอ่ะ
โดนหัวลูกโดนหัวลูกโดนหัวลูก
เอาชอบความทุ่มเท
ชอบทุ่มเทไหม
อ่ะโย นกลับมา
<chuckles> โยนกลับคืนไม่เอาแล้วนะไม่โดนหัวแล้วนะปึ๊บลูกออกแรงลูกออกแรงปึ๊บเออ
เอาไม่เอาไม่เอา เล่นซ้ำก็ตลกละ แบบนี้นะครับ การขว้างมันก็คือการที่เขากะน้ำหนักเนอะเอ๊ะต้องออกแรงง้างขนาดไหนขว้างไปแรงเท่าไหนถึงจะถึงพอดีมือพอ
อืม อ๋อ อาๆเห็นด้วยเห็นด้วย ครับผม
ในช่วงแรกอาจจะมีช่วงที่หล่นใกล้เกินไปหรือขว้างไปไกลเกินไป
แรงเกินไปอืม
เหมือนเราเล่นไปเรื่อยๆ เด็กจะเริ่มกะน้ำหนักได้ว่ามันจะต้องใช้แรงประมาณไหนถึงจะถึงตัวพอดีนะครับ
ครับผม โอเค
มันอาจจะไม่ได้ complete ในครั้งแรก อาจจะไม่ได้โอ้โหรับได้สวยงามแรงพอดีเลย
อืม ก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานไป
ใช่ครับอ่ะอันนี้เป็นอันแรกเนอะต่อไปเราอยู่ที่ขว้างอยู่นะแต่คราวนี้เราจะลองใช้ลูกบอลที่ใหญ่ขึ้น
ครับผม อืม ครับ อ๋อจากมือเดียวอาจจะต้องใช้สองมือใช่ไหมคุณเซฟ
ใช่ ถ้าหนูเป็นเด็กเล็กลูกบอลลูกเนี้ยอาจจะใหญ่สำหรับเขาแล้ว
อืม
เขาอาจจะไม่สามารถโฮมือเดียวได้เพราะด้วยความที่เรามือใหญ่เนอะเด็กมือเล็กอาจจะแบบอย่างนี้โฮไม่ได้แล้วโอ๊ยจะหล่นจะหล่นจะหล่นอาจจะหล่นได้
อา
เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างเป็นพลาสติกนะมันค่อนข้างลื่นง่ายนะครับ
อ๋อ
เขาอาจจะต้องใช้สองมือแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาโยน เวลาขว้างเนี่ยครับเขาก็จะต้องออกแรงขว้างด้วยสองมือแบบนี้
อืม
การออกแรงขว้างด้วยสองมือมันใช้ กล้ามเนื้ออีกแบบหนึ่งเนอะมันไม่ใช่แบบนี้
ครับผม
อันนี้คือมือเดียวบังคับมือเดียวง้างขึ้นมาข้อมือเคลี้ยงไป แต่สองมือมันคือต้องกะน้ำหนักสองมือ
อืม ได้ฝึกทักษะของเด็กด้วย
ใช่ว่าเป็นยังไงอ่ะลองโยนดู อ่ะ
slow motion อีกแล้ว
slow motion ไป
ปึ๊บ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 
เอามีน้ำไหลตืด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 
ปึ๊บปึ๊บโอ้ นะครับลูกออกแรงขว้างนะครับปึ๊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 บ
แบบนี้ ออกแรงขว้างมา ฮึบ ก็เป็นกิจกรรมที่ใช้เวลาเหมือนกัน
อื
อาจจะไม่ต้องคาดหวังว่าลูกจะทำได้ดีในครั้งแรกนะครับนะให้เขาได้ทดลองให้เขาได้ลองทำ
ม ครับ อืม
ดู แล้วเขาจะเริ่มกะได้ว่ามันจะต้องออกแรงประมาณไหน ใช้แรงประมาณไหนในการทำกิจกรรมแบบนี้
อืม
เนอะเพราะการโยนก็ใช้แรงรูปแบบหนึ่งการกลิ้งก็ต้องใช้แรงอีกแบบหนึ่ง
ครับ
การเขวี้ยงการขว้างก็ต้องใช้
อืม
แรงอีกแบบหนึ่ง
โอ้โฮสนุกเหมือนกันนะครับเนี่ยมีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกไหมครับ
มีครับ เรามีอุปกรณ์ซ่อนอยู่อีกอันหนึ่ง
อ๋อ
ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องมอบอุปกรณ์ให้คุณเอสก่อนเอาลูกบอลไปก่อนครับ
อืมต้องเล่นกับตะกร้าแน่เลย
ลองเล่นกับตะกร้าได้ใช่หรือเปล่านะลองดูเรามีอันนี้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยพึบ
มันคืออะไรมันคือเป้าเนอะเคยเล่นปาเป้าไหมคุณเอส
อืมครับผม
เราจะใช้ลูกบอลนี่แหละปาให้โดนเป้า
อันนี้เพิ่มความสนุกขึ้นมาอีก
ใช่ครับเพิ่มการกะระยะด้วยเห็นไหมครับ
อืม อืม
อันนี้มีระยะที่ค่อนข้างชัดเจนว่าต้องการปาลูกบอลให้มาโดนอันนี้ต้องใช้แรงขนาดไหนน้ำหนักประมาณไหนกะยังไง
ง่ายมากๆอ๋อ
เพราะฉะนั้นเด็กต้องคิดเยอะเหมือนกันการทำกิจกรรมนี้
ง่ายง่ายง่าย โยนให้โดนสีขาว
โยนให้โดนสี
<chuckles> สีฟ้า
นี้สีฟ้านะครับ
สีฟ้านะครับ
พร้อมยังเอาอันลูกบอลเล็กก่อน1
ลูกโยนเลยนะ
2 3โอ้
เออ
ได้อยู
ได้อ่ยู่ได้อยู่
อาจจะง่ายเกินไปคราวนี้ลองใช้ลูกใหญ่สิครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเป็นเด็กก็อาจจะต้องใช้สองมือในการโยนใช่ไหมครับ
สองมือ คราวนี้ลองโยนสองมือ
เพิ่มความยากขึ้นไหมคุณ
ยากยากยากขึ้น
หลับตาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเพราะต้องใช้สายตาในการวิเคราะห์
อย่าหลับตาเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนพ่อเดี๋ยวโดนพ่อ
นี่เดี๋ยวโดนนี่ เดี๋ยวลืมตามาแล้วไม่มีคนยืนอยู่แล้วนะ
<chuckles> ครับพ่อเฮ้ยพ่อหายไปไหนไม่ใช่
ว่าหายไปไหนเพราะนอนจมอยู่1 2 3เฮ้ย
เฮ้ยว้าว
ได้อยู่นะครับเนอะ
อื ม
กิจกรรมที่เราพามาให้เล่นน่ะมันเป็นกิจกรรมง่ายๆที่เรา
ครับ
create ขึ้นไว้เท่านั้นนะครับจริงๆเราทำกิจกรรมเพิ่มเติมจากนี้ได้นะ
อืม ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ
ถ้าคิดอะไรออกก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้ไม่มีปัญหาเลย
ครับ และนี่นะครับก็คือกิจกรรมที่คุณเซฟนำมาฝากคุณผู้ชมกัน เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดของเด็กคือการเล่น และนี่คือรายการ Kids จะเล่นครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv สำหรับวันนี้ครับเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ